สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าว เช็คด่วนเราไม่ทิ้งกัน กลุ่มอาชีพตกหล่นใดบ้าง เตรียมรับเงินเยียวยา ห้าพัน เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกสาม นายประสงค์ พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลัง เผยที่ประชุมคณะกรรมการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เห็นชอบแนวทางการช่วยเหลือเพิ่มเติม ผู้ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า โดยให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องไปรวบรวมตัวเลขมานำเสนอกระทรวงการคลังก่อนกลางเดือนพฤษภาคม ซึ่งประกอบด้วย สาม กลุ่มดังนี้นะฮะ หนึ่ง กลุ่มเปราะบาง คือเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุ คนพิการ และคนไร้บ้าน สอง กลุ่มตกหล่น คือคนชายขอบ ผู้ที่เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต บุคคลล้มละลาย โดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะเข้ามาดูแล สอง กลุ่มนี้ เสนอแนวทางช่วยเหลือ สิบสาม ล้านคน วงเงินรวม สามจุดเก้า หมื่นล้านบาท ซึ่งการดูแลช่วยเหลือจะแตกต่างกัน แล้วแต่ผลกระทบที่เกิดขึ้น กลุ่มคนพิการ สอง ล้านคน ได้รับเงินเพิ่มอีกเดือนละ หนึ่งพัน บาท ผู้สูงอายุอาจได้เพิ่มจากเดือนละ หกร้อย เป็นเดือนละ แปดร้อย คนไร้บ้านจะหาที่อยู่ให้ ส่วนเด็กเล็กที่แม่ลำบากฐานะยากจน ก็จะช่วยดูแลให้ แต่จะได้ไม่ถึงเดือนละ ห้าพัน เท่ากับผู้ประกอบอาชีพอิสระและเกษตรกร อีกกลุ่มคือกลุ่มเครือข่ายทางวัฒนธรรม และบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและกีฬา ได้แก่ ลิเก ลำตัด นักกีฬา นักมวย กระทรวงวัฒนธรรมจะเป็นผู้ดูแล โดยกลุ่มนี้จะได้รับการช่วยเหลือเท่ากับอาชีพอิสระ เดือนละ ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน ทั้งนี้กลุ่มที่ไม่เข้าเกณฑ์ คือกลุ่มข้าราชการบำนาญซึ่งได้รับเงินจากรัฐอยู่แล้ว กลุ่มผู้ขายของออนไลน์ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ส่วนผู้ที่ไม่ประกอบอาชีพ และนักศึกษาจบใหม่ อยากให้หางานทำมากกว่า เพราะยังมีตำแหน่งงานรองรับกว่า หนึ่งแสน ตำแหน่ง จากข่าวนี้ก็จะเห็นว่าจะมีกลุ่มอาชีพที่ได้เงินเพิ่มมากขึ้น เงินจะได้กระจายไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง Earn Aun HUNSA ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ